ในกูหลวงพ่อกูบ่าวสาวกันนะแก ไรไม่ไรบ่ได้รับตาเปิดซุ้มไว้อะไร อย่าไปนะ ถึงพวกน้องไม่มีน้องนะ
กา
อย่าไม่แน่ โอ้โห สวยมากเลยคนสวยน่ารักนะแต่งงานกับพี่
กา เฮ้ยตึงผีชื่อละ
ชื่อทอง
ชื่ออะไรวะ
ชื่อทอง
ไอ้ย่าชื่อบาทหนึ่ง20,000เรื่อง ได้กับจ้างจะจำน้ำเลย
อีจำน้ำพัวแล้ว
แต่เด็กก็อยู่นักกี่บาทไม่ก็แง่
ตายอยู่แท้กู
พี่ชื่อต้อง
กับชื่อทอง น้องชื่ออะไรน้อง
ชื่อปลองค่ะ
โอ้ ก็บอกกูจริงอะบ้าบ้า แม่ปลองทอง ตัวลายลายที่มันจบอยู่ข้างน้องมันก็คือปลองทองปลองทองมันตัวลายลาย ใครอยากเห็นต้องไปโลกบก็ได้ ถ้าใครอยากเห็นต้องไปโลกบก็ได้ไอ้หูที่ตัวลายลายเขาเรียกว่าหูปลองทองเจ็ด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 แม่อ๋อ ใช่เครียดกูไม่ไปลองแล้วลองไปกู นั่นนะ
กา
หลักเธอ ปลองทองน้องพี่ก็ดีจัง ที่วิ่งขึ้นมาก็ไกล ตัวลายตัวใหญ่ที่ดี อยากเชื่อว่าชื่อปลองทองให้บอก เหมือนลอยแต่โอ้
ชื่อเพื่อคะ
ต่อไปพี่จะเปลี่ยนชื่อแล้ว พี่จะเปลี่ยนเป็นนายอุดม
อ๋อนี่
กับพี่ชื่อพี่อุดม
กระจ้างชื่ออมมาลา
น้องอมของพี่
ปีดมของน้อง
ชอกโลกและเหตุไป โอ้ นะไม่ต้องกลัวน้องนะน้องอมของพี่
จ้า
พี่ดมของน้อง รักกันในน้ำหัวว่ากู ไก่ดมปวดไกวแล้วไปไหมล่ะน้อง โอ้แม่น่ะต้องไปมาแล้วไปไหม ไปย่อกับพี่โยตีปักเตย พี่ใจไม่ได้รักน้องนารี บองยิงยิงตึงตึงจับจับพี่เป็นมือตับมารักน้องจอมจีรักน้องน้องนางนารีจะพาคนดีไปไกลดมปลอดภัย เฮ้ย มาตมากินแล้วเราจะมาได้แล้วไม่น้องนะ
กา
ไอ้ตึงพวกน้องไอ้ปนไรกันได้หรือน้องลาปีบางไหนไหม
ฮะ
พอพวกน้องพื้นที่ได้หรือได้ปนไร น้องขี้ด่าแข้งกับพวก
อ๋อไม่ ฉันไม่เคยด่าแต่ใจก็อยู่บ้านตายโอ้งอย่าแม่เพื่อ กับพวกจะไม่ด่า
ใจก็อีพี่เปรอยู่
บ้านจะไม่ด่า
โอ้ลุยแล้วนานไง ตึงพวกน้องอยู่ไหนแต่แรกน้อง
ฮะ
พวกอยู่น้อย
พวกอยู่ตาผู้หาใจหนูค่ะ
มันจะหลง
อันนี้อยู่ตาผู้จะโดนบ้านหนองแวก
ตึงเหลือกันแล้ว
เหลือกันแล้ว เล็ก
ก็นี่เหลือกับจ้านั่น
ก็ตมาเลยไม่ค่ะ
เลยไม่
ค่ะเตรียมอยู่ไม่เหลือเดี๋ยวไม่ อันนี้ก็
ตำตุนซีแล้วอยู่องน้อย
วงกบ
วงกบ
ค่ะ
ใครว่าหน้าวงน่ะน้อง
ประตูหน้าต่าง
ร้อยพวกเขา น่ารักปีน้องนะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องจะบอกปีได้ไหมว่าเหตุผลไรที่ได้เลิกกับผัว
พี่กว้างในอยากรู้นะคะ ก็ คือน้องแต่งงานอยู่กับผัวได้3 ปี ถึงน้องทองเนี่ย
ตอง
กาลูกกินอะไรก็ได้ ลูกผัวได้ไงกิน
ตอง
นั่นเนี่ยพอตองได้เด็กตึงจ้านไปเกิดที่โรงพยาบาลจานะ พอเกิดเสร็จตึงหม้อก็เหยียบเปรี้ยให้เลย ตึงหม้อมันไม่รู้ก็เหยียบลืมมาเพื่อแกเหยียบลูกเม็ดเม็ด แล้วมาถึงบ้านพวกห้าไม่พอแกเหลือปอนค่ะ
อียัง ช่วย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  ช่วยแกตาย นี่ไงช่วยเพื่อมึงไงไม่ช่วยเพื่อมาพบรถกันหนึ่งแล้วไม่รู้แต่งใช้มันปลื้มอะไรที อีไร มันก็อยู่ในคลอหรือว่าพี่นี่กู แต่มาปั๊บนี้แล้ว ก็อยู่ในคลอจริงนะ ช่วยมึงมานี่ทำใจทำร้อยจริง อันกลางบ้านเพื่อนกูชวนกูเสือเครื่องกัน ไงเนื้อสื่อกันเต็มกันกูส่งขึ้นมันส่งขึ้น ก็มันในการรถแต่แม่ก็กูกันรม มันจะป้นรมปรี ช่วยปี น้องเจ้า
ค่ะ
แต่ตึ้งน้องเม็ดเม็ดเลยน้องเฮ้ยตรงใจเลย เม็ดมันเลยน้องนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเฮ้ยเลยนะ
ไม่เลยค่ะ
ปี อันใช้เวลาเล่นกับหยอกข้ากันนะน้อง
อ๋อน้องต้องการให้กลับสู่สภาพเดิมค่ะ
น่าเป็นได้ไง เม็ดหมดเลย
ค่ะ
ไม่ปลื้มถึงว่าจะเม็ดปีกับเตอ ความรักของปีไม่ใช่รักกันเต็มเม็ดนะความรักของปีเปรียบมันรถส่งคันวิ่งด้วยความเร็วสูงมาย้อนกันคลอม กัน